เหตุการณ์เมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ไปเมืองในกลุ่มต่างๆ แล้วก็ได้ไปเมืองที่หลังเวทีที่บ้านวัดขาชันโลง ตำบลลุมปุก อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ที่ผ่านมานะครับน้องก็ได้ไปถึงหลังเวทีแล้วแล้วก็ผมได้เห็นรอยยิ้มอีหลานะครับ ก็ถือว่าเป็นรอยยิ้มที่ยังไม่สดชื่น ก็คือว่าอีหลาก็น่าจะวิตกกังวลอยู่แต่กะไปดูหลายๆช่องทางไปดูหลายๆหม่องมากอะอ่าค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น หมายถึงว่าเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นในเรื่องของอ่าช่วงกลางวันนะครับเนาะเพิ่นก็ว่าผมไปเห็นอยู่ในอยู่ในกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งเพิ่นก็มีมีคนหนึ่งเพิ่นได้ไปโพสต์ไว้ว่าได้ฟังจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่สนิทกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าบ่มีหยังมากมายครับได้ยินแล้วก็อุ่นใจเนาะได้ยินจังซี่แล้วก็อุ่นใจแต่ก็อ่าอดที่เป็นห่วงบ่ได้เพราะว่าอีหยังล่ะบางคนนี่คิดไปถึงนู่นเลยไปคิดถึงไกลถึงขนาดว่าถ้าไม่มีแม่หน่อยอยู่ล่ะอีหลาสิเฮ็ดจั่งใดอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็เป็นความคิดที่พ่อแม่ เอฟ ซี เป็นห่วงนะครับตรงนี้ก็อ่าก็เลยได้เผยความรู้สึกออกมาบ่าวชลก็เป็นห่วงแฮงนะครับในเรื่องตรงนี้เพราะว่าหนึ่งล่ะอีหลาน้อยก็คงสิเสียใจหลายในเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะทำใจลำบากสำหรับเด็กน้อยอายุแค่สิบเจ็ดปีนะครับเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเรายังคิดมากยังยังทำใจยากเลยแต่น้องยังเด็กอยู่ก็จะลำบากในเรื่องของทำใจนิดนึงนะครับแต่ก็ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะนะครับท่านอิหยังทุกๆสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นตรงนี้ผมคิดว่าอีหล่าเป็นคนคิดบวกอยู่แล้วนะครับเป็นคนคิดบวกเป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่แล้วผมคิดว่าตรงนี้น่าจะหายไปโดยเร็วบ่อาจจะบ่หลายวันนะครับน้องก็สิกลับมาสดชื่นคือเก่าผมได้ไปเมืองคลิปที่หลังเวทีเนาะครับช่วงที่อีหล่าเดินทางไปถึงหลังเวทีก็อีหล่าก็ได้ยิ้มหัวเราะแน่ก็ก็ยังบ่สดชื่นคือจังบอกนี่แหละครับก็ยังบ่สดชื่นอีหล่าอาจจะวันนี้อาจจะพักผ่อนไม่เยอะนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่ามันมีเรื่องมาเฮ็ดให้คิดหลายก็อาจจะเฮ็ดให้นอนนอนบ่หลับอย่างประมาณนี้นะครับก็เลยจะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไปเห็นหลายๆโพสต์หลายๆนี่ในในกลุ่มต่างๆนะครับก็ดูแล้วก็รู้สึกชื่นใจนะครับชื่นใจที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะนะครับไปให้กำลังใจบ่ว่าสิในกลุ่มต่างๆหรือว่าในใต้คลิปบ่าวชลเองนะครับทุกคนก็ให้กำลังใจให้อีหลาน้อยอ่า กลับมาเป็นอีหลาน้อยคนเก่าหมายถึงว่าอยากให้อีหลาน้อยยิ้มแย้มแจ่มใสคือเก่าบ่บ่ไอ้เป็นบ่ต้องไปคิดหลายนะครับนะตรงนี้ก็ ก็ทุกคนก็ให้กำลังใจแล้วก็บางคนก็ถึงก็บอกว่า บ่ต้องไปคิดอิหยังหลายดอกลูกนะครับเรื่องตรงนี้นะเดี๋ยวผู้ใหญ่เพิ่นก็สิจัดการเองดอกนะครับจั่งใดก็ ทำหน้าที่นะครับทุกอย่างเราก็ต้องเรามีหน้าที่พอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีหน้าที่ก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของไปอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีหน้าที่อิหยังก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของไปส่วนเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิคุยกันแล้วเพิ่นก็สิ จัดการเองผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีแล้วก็คิดว่าน่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับเนาะก็ขอให้เป็นอย่างนั้นจังสั่นโดยเร็วแล้วก็ขอให้เรื่องแบบนี้บ่เกิดขึ้นอีกนะครับแล้วก็ให้ขอให้ตกลงกันแล้วก็อีหยังก็สร้างก็ คุยกันให้รู้เรื่องแล้วก็จบในตรงนั้นแล้วก็ไม่อยากให้มีเกิดขึ้นอีกเพราะว่าอย่างเพราะว่าหนึ่งล่ะทุกสิ่งทุกอย่างกำลังไปได้ดีเนาะกำลังไปได้ดีแล้วก็ มันก็มีเรื่องราวที่ ปัญหาเกิดขึ้นมาเฮ็ดให้หม่นหมองหมองใจตรงนี้ก็ ถือว่า เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านเป็นกำลังใจ เป็นยาวิเศษเป็นยาชูกำลังอย่างดีเลยนะครับให้อีหลาน้อยได้ยิ้มสู่ให้พ่อแม่ พ่อเอกแม่หน่อยได้ สู้กับ งานสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นและ ทำ อิหยังก็ เป็นกำลังใจที่ดีให้อีหลาน้อยนะครับเนาะก็คือว่า เป็นแนวทางเป็น ตัวอย่างในการแสดงความเข้มแข็งให้อีหลาน้อยเห็นนะครับพ่อแม่เข้มแข็งอีหลาน้อยก็ต้องเข้มแข็งตามนะครับไปเมืองแล้วก็ ขอให้เป็นจริงอย่างนั้นก็คือว่าให้ เป็นไปแนวทางที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นโดยเร็วนะครับขอให้ปมต่างๆให้มันคลี่คลายโดยเร็วนะบ่ต้องมาขุ่นข้องมองมองใจมองมัวกันอีกต่อไปนะครับตรงนี้ก็ ไปดูตามที่ต่างๆนะครับมื้อนี้นะครับอีหลาน้อย ไปทำการแสดงอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตำบลลุมปุกนะครับบ้าวัดบ้านขาชันโล่งนะครับตรงนี้ก็เป็นถิ่นที่บ่าวชลเคยอยู่ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะครับ ระยะทางก็ห่างจากบ้านบ่าวชลที่เคยอยู่ก็ไม่ไม่ถึงสิบกิโลก็ถือว่า เป็นถิ่นที่เคยอยู่อาศัยแต่ว่าแต่ก็เคยไปเที่ยวแต่ตอนน้อยๆแล้วนะครับตอนนี้บ่เคยไปดอกบ่ได้ไปตอนนี้บ่ได้ไปหลายปีแล้ว นะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในถิ่นตรงนั้นนะครับ ไปเมืองภาพบรรยากาศพี่น้อง นี่นี่คือภาพบรรยากาศเด้อขอโทษขออภัยหลายๆนี่คือภาพบรรยากาศนะครับอยู่หน้างานนะครับอยู่หน้างานนี่คือ เอฟ ซี แฟนคลับที่เพิ่นรอซื้อบัตรเข้างานก็ขอบคุณคลิปจากเซียบี้นะครับ Official ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อโอ้ย เอฟ ซี เนี่ยรอเข้างานพี่น้องเอ้ยนะครับเป็น เอฟ ซี จากจังหวัดบุรีบุรีรัมย์นะครับอ่าบัตรหน้างานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับบัตรหน้างานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็คือเป็นงานใหญ่เนาะเป็นงานใหญ่เพราะว่าหยังเพราะว่าเห็นเพิ่นว่ามื้ออื่นนี่ผู้ใดมาเนาะอ่ามีศิลปินอ่าหลายหลายศิลปินมาแต่ว่าบ่ได้อยู่ในมื้อเดียวกันมื้อวานนี้น่าจะเป็นงิ้วนะครับมื้อนี้เป็นอ่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ามื้ออื่นก็สิเป็นอ่าศิลปินท่านอื่นต่อไปก็อ่า เอฟ ซี ท่านผ่านไปแถวนั้นก็ไปอ่าเที่ยวที่วัดขาชันโลงตำบลลุมพุกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์อ่าแล้วก็ขอให้ทุกคนม่วนๆแล้วก็คลิปนี้นะครับเนาะบ่าวชลก็ขอให้กำลังใจอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับก็ให้อีหลาน้อยกลับมาสดชื่นกลับมาเป็นอิหยังก็มาสร้างความฮาความอ่ามาสร้างความฮาสร้างเสียงหัวเราะมาสร้างอ่าอิหยังก็อ่าความชื่นมื่นความอ่าตื่นเต้นเนาะให้กับพ่อแม่เอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับต่อไปบ่าวชลอันนี้ก็เว้าบ่ออกเพราะว่ามัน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 จุกในอกเนาะตรงนี้ก็อ่าขอขอให้ผ่านไปโดยเร็วนะครับก็จักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยนะครับบ่คิดว่าบ่คาดบ่คิดว่ามันสิเกิดจังซี่นะครับโอ้ยผมเห็นภาพนี้แล้วพี่น้องโอ้ยนี่พ่อแม่ เอฟ ซี แย่งกันเข้าเวทีไอ้เข้าในงานเออนะครับก็ขอบคุณคลิปจากเซียบีเด้อนะครับคลิปนี้บ่าวชลก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเห็นภาพอ่าที่พ่อแม่ เอฟ ซี มางานที่วัดขาชะลงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์แล้วโอ้โหอาญะร้านแตกหรือเปล่า <laughs> นะขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับขอให้เป็นอย่างนั้นคือว่าพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นมาให้กำลังใจอีหลาน้อยหลายแฮงนะครับตรงนี้ก็ถือว่าขอบคุณเพิ่นนะครับจะเปิดเสียงให้ฟังนิดนึงนะครับคลิปนี้
อย่าดันนะเจ้าอย่าดันมันจะโดนมันจะโดนยายมันจะโดนยายโดนยาย
บริการดิวผู้พัน
ก็ที่วัดที่ขาชะโลงนี่ส่วนมากเพิ่นจะพูดภาษาเขมรนะครับเป็นเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นอีสานใต้นะครับเนาะพื้นที่บุรีรัมย์สุรินทร์นี่ส่วนมากจะเว้าภาษาเขมรกันนะครับก็อาจจะพูดฟังไม่รู้เรื่องก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันแต่คนเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับเนาะโอ้โหเห็นแต่ละคนอยากบ่ได้เข้าพี่น้องคือคืออยากเข้าให้ไปได้อยู่ใกล้หน้าเวทีที่สุดน่ะนะครับก็เลยต้องแย่งกันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะตรงนี้ผู้ใดก็อยากเข้าก่อนนะครับคลิปนี้บ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ